สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋อมแป๋มลำเพลิน Official นะคะ ตอนนี้พี่ป๋อมแป๋มก็ตื่นมาที่เรียบร้อยแล้วนะคะ กินข้าวกินปลาอาบน้ำอาบในแต่ก็สีเก่าแน่จะน้อยเพราะว่าเพราะในท่าแป้งท่าอย่างนะคะท่าแต่ครีม มอยเจอไรเซอร์บางๆนะคะ แล้วก็กินข้าวขนของค่ะ มาหอดฟ้าวฟ้าวมาเพราะว่าสั่งของไว้บัดนี้ เต็มหน้าบ้านอยู่ค่ะพี่น้องค่ะพี่ป๋อมแป๋มขึ้นเวทีแล้วแหละพี่ป๋อมแป๋มก็ตีรถกลับมาฮอดประมาณตี 4ตี 4ของวันนี้นะคะพี่น้องมาจากบ้านอีหลานะคะ ขอบคุณทุกวันน้ำใจจากพ่อพ่อแม่แม่นะคะ มอบให้นะคะ ทางหมอดูหมอเดานะคะพี่ป๋อมแป๋มกับพี่ฮอดดีนะคะ พี่น้องเบิ่งผลกันค่ะ ที่เห็นอยู่ข้างหน้านั้นนะคะ คือคุณฮอดดี้ทวีศักดิ์นะคะ พี่น้องอัน partner ค่ะ partner หนูค่ะ โอ้ partner ค่ะพี่น้องค่ะ พากันขนของ คือไปทำตามวัตถุประสงค์ก่อน เน้นว่าอ่ะอยากเฮ็ดร้านพากันอยากเฮ็ดร้าน เผื่อว่าระยะยาว เผื่อระยะยาวซึ่งว่าน้องๆผู้นั้นผู้นี้บ่มีการบ่มีงานอยากมานำกัน อยากมารับจ้างบ่หรือยังพี่ป๋อมแป๋มขอปูทางก่อน ดูลาดเลาก่อนว่ามันจะเป็นยังไงจะไปได้ไม่ไปได้จะยังไงก็กับอ้ายคือลงทุนเสี่ยงมันก็ไม่ได้เยอะ ตั้งงบไว้ก็บ่เกิน20,000กับพี่น้องคะสองคนแต่จะเป็นไปได้ไหมนั้น หรือจะบานปลายหรือจะยังไงก็บ่รู้แต่ตั้งใจว่าจะทำต้องทำให้ได้นะคะพี่น้องคะ
คัน
สั่งของมา
มันเป็นไปได้ก็สิได้เอาน้องๆมาเฮ็ดงานนำ
แม่นค่ะช่วงบ่มีงาน พวกน้องแก้มน้องอะไรบ่มีงานบ่มีหยังก็สิพากันพอได้มาร้องเพลงค่ะ
น้ำยังบ่คนละครึ่งเอาน้ำไปเฮ็ดคนละครึ่งบ่
เอาแดงโซดามีบ่
ฮะ
แดงโซดา
มันสิดูดปืดเดียวเบิดบ่ล่ะ
ก็ได้เดะล่ะแต่มันเหลือครึ่งเดียว
แดงโซดา
ค่ะ คิดคอนเทนต์ไปนำค่ะพี่น้อง เก้าอี้เก้าหยังนี่ก็มาเต็มขนไปค่ะอยู่หลังรถอีกนะคะ อยากให้พี่น้องเป็นกำลังแรงใจนะคะ เป็นกำลังแรงใจหรือว่าใครผ่านไปผ่านมาแถวอำเภอนามนอำเภอสมเด็จนะคะ อยากให้มาอุดหนุนแหน่จักคราวหนึ่งมาดูข้อบกพร่องมาดูหม้องใดต้องปรับต้องแก้นะคะ อยากให้มาเบิ่งแยงช่วยอยู่ค่ะพี่น้องค่ะผู้ใดที่ผ่านไปผ่านมา พี่สอพี่นุ้ยพ่อจอยแม่เพิ่นก็สิมาเด้เพิ่นก็สิมาอยู่มาเบิ่งมาแยงอยู่ พี่ป๋อมแป๋มก็ได้พี่มะเดี่ยว พี่มะเดี่ยวก็จะเป็นที่ปรึกษาให้นะคะ พี่มะเดี่ยวก็ปรึกษาให้แนวอ้ายเพิ่นมีความรู้ด้านนี้เนาะค่ะแต่ว่าลงทุนกับพี่ป๋อมแป๋มกับพี่ฮอดดี้บางคนเพิ่นก็เป็นห่วงพี่ป๋อมแป๋มเข้าใจทุกความห่วงใยเลยนะคะบ่ว่าสิเป็นพ่อๆแม่ๆเพิ่นว่าทำอย่างงี้อยู่ไม่ได้อยู่ที่ตัวเองนู่นนี่นั่นเดี๋ยวก็มีปัญหากันเพราะพี่ป๋อมแป๋มเตรียมไว้แล้วค่ะว่า มันต้องมีปัญหาแน่นอน แต่เรา เราก็อยู่นำกันมา2 ปี เราไม่รู้หรอกว่ามันจะไปได้ไม่ไปได้ แต่สิ่งที่เหมือนกันคือไปไม่ได้เราก็แค่หยุด ถ้าไปได้เราก็ถือว่าเป็นความโชคดีของเราเฮ็ดไปนะคะ หรือว่าอยากสมมุติไปได้ดีเลย อยากขยายสาขา สาขาอยู่ตรงนี้ สาขานู้นอยู่ยโสไหม อยู่นู่นอยู่นี่ไหมนะคะ มันก็เป็นเรื่องอนาคต แต่ตอนนี้คือเราร่วมกันเสี่ยง พวกเราก็ทุนก็บ่ได้หลาย เทิงสอง เทิงอ้ายเทิงน้อง เราก็เลยออกกัน ออกกันเฮ็ดค่ะพี่น้อง ออกกันทำ ออกกันสร้างนะคะ ถ้ามันดีหรือต่อยอดได้ เราก็มีวิธีอยู่แล้ว เพราะว่าเราคุยกันได้เรื่องทุกเรื่อง เรื่องไม่ดี เรื่องอะไรเราไม่โอเคตรงไหน เราคุยกันทุกเรื่อง สังเกตจากการที่เราอยู่ด้วยกันนะคะ บางคนมันก็เป็นห่วง ขอบคุณทุกความห่วงใยนะคะ ไม่ได้ว่ากัน บ่ได้ว่ากัน เพราะประสบการณ์แต่ละคนก็หลายพอสมควร อีพ่ออีแม่อยู่ในนี้ ทำอันนี้ขนาดเพื่อนนู่นนั่นนี่ก็ยังหักหลังกันได้เลย นู่นนั่นนี่ พี่น้องคะ พวกหนูขอเริ่มก่อน ขอทำก่อน ถ้าเรากลัวเราก็จะไม่ได้เริ่มนะคะ หนูกับอ้ายก็วัดใจกันคือกัน ป๋อมแป๋มกับพี่ก็วัดใจกันเลยนะคะ วัดใจกันเลยจะเป็นยังไง
ผิดพลาดก็คือประสบการณ์
ผิดพลาด ก็คือประสบการณ์ ถ้าสมมุติว่าประสบความสำเร็จก็คือกำไร เพราะว่าเราเฮ็ดเทื่อแรกสำหรับพี่ป๋อมแป๋มเด้ แต่สำหรับพี่ฮอดดี้แกเคยทำร้านมาแล้ว ร้านนู้นร้านนี้มาแล้ว ซึ่งมันไปได้ แต่ในช่วงนั้นคือพี่ก็ยังเป็นหมอลำอยู่เนาะ ยังมีไฟในทางที่สิเป็นหมอลองหมอลำต่อ
อืม
ตอนนี้คืออ้ายก็เฒ่าแล้วนะคะพี่น้องคะ อ้ายก็เฒ่าแล้ว อ้ายก็มีแววว่าอาจจะอยู่บ้านอยู่ซอง อ้ายก็มีแววว่าสิอยู่บ้านอยู่ซอง พี่ป๋อมแป๋มก็เป็นฝ่ายบัญชีไป ฝ่ายบัญชีดูแล พี่ฮอดดี้ พี่เลก็ลงมือทำนู่นนั่นนี่ออกแบบ ว่าแต่ได้เฮ็ดค่ะพี่น้อง ผลประกอบการจะเป็นยังไงไม่ได้ไปสนใจ เพราะเราทำตามความหวังของเรา สร้างความหวังให้เจ้าของ ถ้าอยู่ไปแบบนี้พี่ป๋อมแป๋มน่าจะหมดหวังไปเรื่อยๆ ในเขาเรียกว่าหมดไฟ
อืมสร้าง
หมดไฟ ตอนนี้คือพยายามหา energy ให้ตัวเองมีไฟ มีไฟ เพราะว่าอย่างน้อยล่ะ ป๋อมแป๋มไปซื้อครีมทาผิว หรือว่าไปซื้อแบบกิน มันก็เราก็ตัดหม้องหั้นออกไปก่อน เสื้อผ้าหน้าผม เราก็เอาส่วนตัวนั้นน่ะ ก็เก็บมาเป็น3 เดือนแล้วนะ ไม่ได้เพิ่งคิดที่จะทำนะ ตั้งแต่เริ่มรู้แล้วว่าวงเราบ่ค่อยมีงานเนาะ ก็เริ่มเก็บแล้ว เดือนละ5,000เดือนละ4,000จนมีทุนเนี่ย ถือว่าบ่หลาย เพราะว่าเก็บแค่เดือนละ บางเดือนก็3,000เก็บเป็นเงินเก็บค่ะพี่น้อง เก็บเพื่อส่วนนี้โดยเฉพาะเลย ไม่ได้เอามารวมกับอันนี้คือ ต่อให้เงินใช้เราสิจั่งใดก็ช่าง แต่ว่าเราแบ่งส่วนไว้แล้ว แบ่งส่วนไว้แล้วว่าเราสิวางแผนหม้องนี้เราจะลงทุน ซึ่งมันก็คนละส่วนกับที่เป็นแบบใช้ชีวิตประจำวันจั่งซี้แหมค่ะพี่น้อง นี่ล่ะ อยากให้พี่น้องให้กำลังแรงใจแหน่เด้อค่ะเด้อ แต่ก็สิพี่ป๋อมแป๋มก็เฮ็ดข่าวอีหล่าคือเก่า ทำข่าวน้องเหมือนเดิม ทำข่าววงเหมือนเดิม ก็ยังอยู่ในสายงานเหมือนเดิมนะคะ เพื่อไม่ให้หายไป แต่บทบาทที่สิประคองชีวิตมันก็ต้องเดินต่อไป ทุกวันนี้เริ่มปรับตัวได้แล้ว 2-3 วันที่แล้วนิ่ง นิ่งคิดมากแบบทุกการเปลี่ยนแปลงมันก็จะแบบว่ามีความวิตกกังวลเนาะวิตกกังวล ไม่ใช่ว่าเรื่องทุนเรื่องอะไร เรื่องแบบว่าเราจะทำได้หรือเปล่า เราสิเริ่มจั่งใดวะ
บางคนก็
เออ
ที่บอกไปขึ้นวงจั่งซี้พี่น้องก็ต้องเข้าใจเดะว่า
แม่น บางคนที่บอกไปขึ้นวงคือพี่น้องคะ มันไม่ได้มีแบบว่าค่าตัวที่แบบว่าเป็นหลักใช่ไหมคะ พี่ป๋อมแป๋มเหมือนพี่ป๋อมแป๋มไปมื้อวานนี้มาลัยที่แม่หม่ามี้ให้พี่เอให้ แม่ให้มาตั้งแต่วันที่เป็นค่าเดินทางไปงานน้องครั้งแรกใช่ไหมคะ แต่ด้วยความเป็นพี่ป๋อมแป๋มพี่ป๋อมแป๋มต้องทำทุกๆบาททุกๆสตางค์ต่อให้พี่ป๋อมแป๋มจะใช้ไปแล้ว ต่อให้พี่ป๋อมแป๋มจะ มันคนละส่วนแต่ถ้ายังไม่มีโอกาสได้ขอบคุณพี่ป๋อมแป๋มก็ทำ100 200 300 50 บาทอิหยังก็ช่าง วันโอกาสขึ้นเวทีพี่ป๋อมแป๋มจะทำทันที จะรวมยอดเลย รวมยอดมาทำเพราะอะไรเพิ่นมีน้ำใจให้เราเพิ่นรักแพงเราเพิ่นประคองเราทุกบาททุกสตางค์ต้องเห็นของบนเวทีเมื่อวานพี่ป๋อมแป๋มก็คล้องเป็นที่เรียบร้อยนะคะ รวบยอดนะคะ รวบยอดเราน่ะพี่ป๋อมแป๋มน่ะบ่ได้ค่าบ่ได้มาลัยซุมื้อพี่ป๋อมแป๋มไม่เหมือนตอนอยู่วงหนึ่งปีแรก
ก็เลยบ่สามารถไปขึ้นวงได้ทุกมื้อพี่น้อง
แม่นค่ะ ไปได้เฉพาะวันที่มีมาลัย หรือว่า FC เพิ่นอยากให้เห็น เพิ่นอยากให้ไปจั่งซี้แหมค่ะ เพิ่นอันนี้ค่าน้ำมันรถเด้อ แต่อย่างต่ำเราจะต้องได้บ่ต่ำกว่า2,000เนาะพี่เดะ
อืม
เราค่อยสิสามารถเดินทางไปได้ในระยะประมาณ100-200 กิโล ประมาณนี้ค่ะ อันนี้คือเหตุผลนะคะ เพราะว่าทิปหน้าเวทีน้อยมากที่จะคาดหวังได้ เพราะว่าบางเทื่อเพิ่นบ่สะดวกย่างขึ้นมาคนมันหลาย
เออ เทิงมันบ่แม่นช่วงออกฉากเป็นช่วงคอนเสิร์ต
แม่นค่ะ แม่นค่ะพี่น้องคะ อันนี้คือเหตุผลนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย